Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.
We are here.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Anh tính sao giờ này anh tính sao?
Really cool.
Anh tính sao rồi anh tính sao?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. สุดยอดจริงๆ
WCI โหลยไหน่ เวียดนาม
สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซาปาเวียดนามค่ะ กับทริป WCI โหลยไหน่เวียดนาม ตอนนี้นะคะ เราเป็นเวลากว่า 5 ชั่วโมงที่เรานั่งรถกันขึ้นมาที่ซาปา และนี่ก็เป็นที่แรกค่ะ ของทริปนี้ที่เรามาก็คือโมนาคาเฟ่มาถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมดัง ๆ ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปคนที่ถือแบบนี้เนาะหรือว่าประตูด้านหลังแพลวนี่ แล้วก็ทริปนี้ค่ะ World Class เหมือนเดิมค่ะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class กว่า 130 ชีวิตค่ะที่มาเที่ยวที่นี่ เริ่มต้นปีก็มาเที่ยวที่เวียดนามกับอากาศดีๆ แบบนี้ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสมาชิกเรามีความสุขแค่ไหนค่ะ
อยากแป๊บซาจงบอก กอดกันไว้ เพราะมันหนาวเพราะมันเย็น
We are here.
ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะผู้ชม
แล้วก็ทางนี้
วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับสำหรับทริป WCI โหลยไหน่เวียดนามนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่บนกระเช้านะครับ ซึ่งกำลังจะเดินทางไปที่ยอดเขาฟานซิปันนะครับ โดยยอดเขาฟานซิปันนี้นะครับ มีความสูงถึง 3,143 เมตรเลยนะครับ ได้รับฉายาว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีนนะครับ บรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
โอ้บรรยากาศตอนนี้อยู่บนเทือกเขาฟานซิปันฟานซิปัน top point top point สูงสุดโอกาสจะมาเช่นนี้หาไม่ได้ง่ายๆดูสิหมอกเย็นเจี๊ยบ ละอองละเอียดยิบเลยโอ้โหบรรยากาศเช่นนี้สุดยอด World Class WCI
จะบอกว่าตอนนี้นะคะบนยอดเขาฟานซิปันเนี่ยจริงๆเราตั้งใจที่จะขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปอยู่บนนู้นนะคะแต่บังเอิญว่าตอนเนี้ย เราก็ว่าเราเตรียมมาเต็มที่แล้วนะคะแต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้มือข้างในแข็งว่าปากกำลังจะชาตอนนี้ขยับนะคะแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่5องศาถึงแม้วันนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นวิวฟ้าจะปิดแต่ด้วยอากาศแล้วอะมันทำให้เรารู้สึกแบบ
หนาวสุดๆ โอ
สดชื่นมากแล้วก็แบบ
้
เต็มที่ปอดเนี่ยรู้สึกว่ารับอากาศเย็นได้มากเลยค่ะแล้วก็
สุดยอดปานซิปัน top point top point
วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวกับ WCI ทริปโหลยไหน่เวียดนาม สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามค่ะวันนี้ ก็ต้องบอกว่าสนุกแล้วก็มีความสุขอบอุ่นกับครอบครัว WCI ค่ะ ถึงจะเป็นทริปแรกแต่เป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ชาว WCI ของเราพยายามทำคะแนนให้ได้ค่ะ จะได้มาเที่ยวด้วยกัน ในทุกๆทริปของเรานะคะ เพราะว่านอกจากจะได้สัมผัสความสวยงามของแต่ละที่ท่องเที่ยวที่เราไปนะคะ เรายังได้ความรักความอบอุ่นจากครอบครัว WCI ค่ะ เชิญชวนนะคะ สู้ๆค่ะ ต้องทำยอดให้ได้นะคะ
Xin chào สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้พวกเรา 3 คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็อยู่ที่ยอดเขาฟานซิปันประเทศเวียดนามค่ะ บอกเลยว่าฟินสุดๆ เพราะอะไร เพราะตอนนี้หนาวมาก รู้จักการแต่งกายพวกเรา โอ้โห เหมือนหมีขั้วโลกเหนือเลยเนาะ <laughs> ฟินมาก อากาศดีมาก วิวดี อากาศดี โอ้โห อยากให้มากันเลยอะ
ค่ะ มากินหรูอยู่สบายกับบริษัท World Class นะคะยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ ขอบคุณบริษัท World Class WCI นะคะ ที่ให้เราครอบครัวได้มาเที่ยว
เชิญชวนนะครับหุ้นส่วนสมาชิกท่านใดนะทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ยังไม่ได้สัมผัสทริปท่องเที่ยวของบริษัท World Class Innovation ทำที่นี่ทำง่ายมากครับ ท่านทำได้แน่นอนขอแค่ท่านสัมผัสเข้ามานะครับก้าวเข้ามา World Class Innovation ทำง่ายครับทำได้แน่นอน
เย้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้านะ ไปเที่ยวด้วยกันนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
There were days when I felt like my head was on too tight. ทานได้ไม่อั้น But you came and you turned all my days from dark to light. Now I see you and me to the end of all of time. I will go wherever you go, lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe, live the way that you want to live. Go wherever you go, lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe. Home is anywhere, as long as you're with me.
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
สำหรับทริปนี้นะคะ WCI ก็จัดให้ก็คือเป็นทริปเที่ยวเวียดนามเหนือนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ในการมาเที่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้หมอกลงทั้งวันเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่สะพานมังกรนะคะ สะพานมังกรก็จะ มองลงไปนะคะ เห็นข้างล่างเลยหวาดเสียวมากเลยนะคะ ก็ทริปนี้นะคะ ก็มากันทั้งหมด100กว่าชีวิต สนุกประทับใจมากๆนะคะ ไม่คิดว่าการมาเที่ยวเวียดนามนะคะ จะสนุกขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทริปหน้านะคะ พลาดไม่ได้นะคะ World Class กินหรูอยู่สบาย สไตล์ World Class ค่ะ
'Cause you came and you turned all my days from grey to blue. Yeah, you brighten my life like a storm when the sun shines through. I will go wherever you go, lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe, live the way that you want to live, breathe the air that you breathe. Home is anywhere, as long as you're with me. As long as you're with me.
วันนี้นะคะเป็นเช้าวันที่ 3สำหรับทริปเวียดนามค่ะ แล้ววันนี้เรายังอยู่ที่ซาปากันอยู่นะคะโดยอุณหภูมิเพียงแค่ 5 องศาเท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะข้างหลังแพรวก็คือโบสถ์คริสต์เมินโกย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางที่ซาปานี้เนาะที่มีมาตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสยังปกครองเวียดนามอยู่เลยในสมัยนู้น ซึ่งตอนนี้ค่ะ อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆมาก เพราะว่าหมอกลงเยอะมาก แต่ว่ามันยังสวยอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่สวยยังสวยอยู่ และเดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เราก็จะไปที่เหล่ากาย ซึ่งเป็นชายแดนของทางเวียดนาม แล้วตอนเย็นเราก็จะเข้าฮานอยกันค่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้ค่ะ เรามาดูสมาชิกกันก่อนดีกว่าว่าหนาวแค่ 5 องศา แต่สมาชิกเราพร้อมกันขนาดไหนสำหรับการถ่ายรูปเช้านี้ค่ะ ไปดูกันเลย
Very cold.
ทริปนี้ท่านประธานพามาเวียดนามเหนืออากาศหนาวมากนะครับ น้องครีมเป็นไงบ้างเมื่อวาน
หนาวมากค่ะ
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
หนาวยิ่งกว่านี้
อ๋อนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ ซึ่งในการทำทริปก็ไม่ยากนะครับ ทางบริษัทก็พาไปประเทศหนาว เพราะประเทศเราเมืองร้อนอยู่แล้ว รอบหน้ารู้สึกว่าจะเป็นโอซาก้าญี่ปุ่น ไปกันนะครับ ไม่ยากครั
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาประเทศเวียดนามนะครับทริปแรกก็ไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ รู้สึกว่าดีมากนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนท่านที่กำลังตัดสินใจลังเลสงสัยนะครับ ว่าบริษัทนี้ได้ท่องเที่ยวจริงไหมวันนี้เราก็ทำให้เห็นแล้ว แล้วก็สำเร็จแล้วนะครับ
ก็ทริปนี้นะคะดีใจมากค่ะเป็นทริปแรกของเราเลยก็ว่าได้นะคะที่นี่ค่ะกินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class นะคะโปรโมชั่นนะคะไม่ยากเลยค่ะง่ายมากๆค่ะทุกคนนะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะทำทริปกันเยอะๆแล้วมาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บริษัท World Class Innovation ได้พามวลหมู่สมาชิกหุ้นส่วนนักธุรกิจและผู้นำธุรกิจทุกๆท่านมาท่องเที่ยวกันที่เวียดนาม ก็เช่นเคยครับ ผมยังคงพูดในสิ่งที่พูดมาเป็นประจำก็คือว่าการไปเที่ยวที่ไหนนั้นสำคัญก็จริง แต่การไปเที่ยวกับใครนั้นสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเหล่ามวลหมู่สมาชิก World Class Innovation จึงมีความสุขมากทุกครั้งที่เรามาร่วมกัน การท่องเที่ยวเวียดนามครั้งนี้ก็เช่นเคยครับ เรามีทั้งความสนุกสนานรื่นเริงแล้วทุกครั้งก็เป็นเรื่องที่เป็นโชคเหลือเกินครับ เราได้มีการผจญภัยด้วย เมื่อวานเราไปที่เขาฟาติปันกัน ดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจเลยครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยแม้หมอกจะลงจะทำให้เรานั้นหนาวเย็นกว่าปกติ แต่ว่าด้วยความที่มากันเป็นหมู่คณะ แล้วพวกเรา World Class ทุกคนต่างสร้างสรรค์บรรยากาศจนกระทั่งมีความสนุก เราไม่ได้ถอดใจเลยกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆยังคงมีความสนุกครับ การไปเที่ยวกันการร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีบรรยากาศมีอรรถรสเพราะฉะนั้น World Class Innovation นำสิ่งดีๆ เหล่านี้มาฝากมวลหมู่สมาชิกเพราะฉะนั้นใครที่พลาดทริปนี้เที่ยวหน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
วันนี้มา ท่องเที่ยวทริปต่างประเทศของบริษัท World Class Innovation นะครับ นำเที่ยวประเทศ เวียดนามเหนือ ขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิก ที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมในครอบครัวของเรา ขอเชิญครับ เพื่อมา เที่ยวด้วยกันในสไตล์ของบริษัท World Class คือ กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class ครับ ขอเชิญชวนนะครับ
เป็นทริปแรกนะคะที่ฉันได้ร่วมทริปกับ บริษัท World Class นะคะสุดประทับใจนะคะทำง่ายนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยร่วมทริปกับครอบครัว World Class นะคะเรียนเชิญนะคะถ้ามีทริปต่อไปอย่าพลาดวางแผนนะคะร่วมกับ upline กับทีมงานแล้วก็ให้มากันยกทีมนะคะกินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class นะคะต้องขอขอบคุณท่านประธานท่านรองประธานที่จัดทริปดีๆให้กับหุ้นส่วนสมาชิกค่ะ
ทุกคนคะเช้าวันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่สุสานของลุงโฮจิมินห์ค่ะ ซึ่งเป็นบิดาของชาวเวียดนาม ที่คนเวียดนามเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็นับถือกันมาก ซึ่งถ้าถามว่าลุงโฮจิมินห์คือใครเนี่ยเขาคือคนที่ปฏิวัติเวียดนามเนาะซึ่งคืนอิสรภาพของชาวเวียดนามเนี่ยจากฝรั่งเศสที่เข้ามายึดครองอำนาจในช่วงนั้น ซึ่งข้างในค่ะเราถ่ายรูปไม่ได้ แล้ววันนี้ค่ะชาว WCI ของเรานะคะ ก็ได้เข้ามาแบบ VIP เลยค่ะ โดยมีทหารของชาวเวียดนามนะคะ ถือพวงหรีดค่ะ แล้วก็นำขบวนเราเข้าไปแสดงความเคารพลุงโฮจิมินห์ด้านในเนาะซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ออกมาด้านนอกกันแล้ว แล้วจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ข้างนอกลมแรงมาก แล้วสมาชิกทุกคนก็คือกำลัง enjoy กับสถานที่ตรงนี้กันมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะ ข้างในว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญก็คือสถานที่เนี้ยแม้แต่คนเวียดนามเองก็ยังเข้ามายากเลยค่ะ แต่ WCI เราคือ VIP ค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ก็เมื่อกี้พอเข้าไปถึงใช่ไหมพอเราไปดูเราไปเห็น ที่ลุงโฮเขานอนอยู่ก็ท่านก็เหมือนคนที่นอนหลับคนนึงนะใบหน้าท่านก็ดูมีความสุขแต่นี่เราได้ยินเรื่องราวประวัติของท่านมามันทำให้เรารู้สึกว่าท่านเป็นนักต่อสู้ที่ต้องบอกว่าต้อง ที่ยิ่งใหญ่อะการที่คนเวียดนามหรือชาวเวียดนามจะต่างก็สรรเสริญท่านแล้วก็นับถือว่าท่านเป็นบิดาของคนเวียดนามเนี่ยมันเลยทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าวันนี้เรามาเที่ยวในประเทศเขาเราได้เห็นความเจริญการเติบโตของเขาแล้วก็เวียดนามตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันค่ะเพราะจะมีนักธุรกิจที่มาลงทุนที่นี่เยอะมากๆความเจริญต่างๆที่เข้ามาถ้าวันนั้นไม่มีลุงโฮ ในวันนี้ก็คงจะไม่มีเวียดนามในวันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะเวลามาเที่ยวเวียดนามก็อย่าลืมนะคะเมื่อเรามาเที่ยวในที่ของเขาในบ้านของเขา
ใช่ ก็มาให้ความเคารพเนาะ
อย่าลืมบุคคลที่มีความสำคัญสูงสุดของเวียดนามด้วยนะคะของที่ชาวเวียดนามเขานับถือกันเราก็ต้องมาแสดงความ สักการะด้วยนะคะ
ใช่เป็นการให้เกียรติ
ค่ะ ให้เกียรติกับสถานที่ค่ะ
สถานที่ให้เกียรติประเทศเขาด้วยเนาะ
ค่ะ
เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ทั้งขายและใช้ ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับผมเองก็แค่ใช้อย่างเดียวก็ได้เที่ยวครับตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะครับมีความสุขมากครับกินหรูอยู่สบาย นะครับต้องขอขอบคุณทางบริษัทเวิลด์คลาสนะครับที่ได้นำมาเที่ยวในสถานที่ดีๆมีความสุขมากๆนะครับอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกท่านนะครับทำสถิติในการขาย เราจะได้ไปเที่ยวกันทริปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
เพื่อนพ้องน้องพี่นักธุรกิจหุ้นส่วนสมาชิกชาว World Class ครับแหมวันนี้ดีใจที่ได้มาที่ฮานอยที่สำคัญครับวันนี้ได้ความรู้สึกความรักความผูกพันในการทำธุรกิจโดยมีตัวอย่างของลุงโฮเป็นเครื่องสำคัญที่นี่ครับ หลังจากว่างจากธุรกิจเราก็มาท่องเที่ยวเห็นความสวยสดงดงามแล้วใกล้ตรุษจีนด้วยเป็นการเฉลิมฉลองเราก็เหมือนกันครับเฉลิมฉลองให้กับตัวเองตลอดเวลามีพละกำลังในการสร้างนะครับความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วก็เฉลิมฉลองอย่างนี้อย่าลืมนะครับครั้งต่อไป พบกันที่เกียวโตโอซาก้านี่ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองให้กับตัวเองสู่ความสำเร็จในเป้าหมายครับโอ้ยพูดแล้วมันจริงๆเลย
เป็นอีกหน้าหนึ่งของ World Class ครอบครัว World Class Innovation ที่เรา ได้พาหุ้นส่วนธุรกิจมาท่องเที่ยวกันที่ต่างประเทศ ถือว่า ความสำเร็จ จากการดำเนินธุรกิจของพี่น้อง พวกเราทุกๆท่าน ต้องมีความหมาย เราได้เห็นรอยยิ้มเราได้เห็นความประทับใจ เราได้เห็นความร่วมมือความเป็นทีมเวิร์ก รู้ ความสุข มารับมาสัมผัสความสุขความเหนื่อยยากทั้งหลายจะหายไป World Class มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความ สนุกสนานความชื่นบานเช่นนี้ ทุกๆท่านสามารถสัมผัสได้ ขอเชิญชวนให้พี่น้องทุกๆท่านได้เข้ามาเป็นครอบครัว World Class ของเรา แล้วท่านจะได้สัมผัสความสุขเช่นนี้ ได้อย่างแท้จริง
ทริปนี้ก็เป็นทริปเวียดนามนะคะ 4 วัน 3 คืนนะคะ ที่เรามาเที่ยวกันนี่เขาเรียกว่าเวียดนามเหนือค่ะ จะเป็นเมืองซาปา เราก็ขึ้นไปบนเทือกเขาฟานซิปันกัน ทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ WCI ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ แล้วก็มีความประทับใจสุดๆเลย อากาศโอ้โหต้องบอกว่าต่ำสุดเนี่ยที่เราได้พบได้สัมผัสเนี่ยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 3 องศานะคะ แต่ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ฮานอยเรากลับมากันละ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางนะคะ วันที่ 4 ซึ่งอากาศตอนนี้ก็คือประมาณ 16 17 อุณหภูมินะคะ แล้วก็สำหรับทริปนี้หุ้นส่วนสมาชิกของเรานะคะ ทานอร่อยกันทุกมื้อเลยค่ะ <laughs> แล้วก็อาหารทั้งบุฟเฟ่ต์นานาชาติเอ่ยแล้วก็อาหาร มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าอาหารนะใกล้เคียงกับประเทศไทยรสชาติเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุด อยากจะบอกหรือเชิญชวนหุ้นส่วนสมาชิกเราหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้มาในทริปนี้ จะขอบอกเลยว่าเสียดายมากๆนะคะ เสียดายมากๆเลย เพราะนั้นไม่ควรจะพลาดเวลาทริปท่องเที่ยว ของ World Class ทุกทริปนะคะ ไม่ควรจะพลาดเลย แล้วทริปหน้าพบกันเกียวโตโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ
สำหรับทริป WCI โหลยไหน่เวียดนาม 4 วัน 3 คืนครั้งนี้นะคะ สนุกมาก อากาศหนาวมาก เต็มที่มาก หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับสมาชิกทุกคนที่ยังไม่เคยมาร่วมเดินทางกับเรา ยังไม่เคยมาท่องเที่ยวกับชาว WCI หวังว่าจะได้เจอทุกคนในครั้งหน้านะคะ รีบๆทำคุณสมบัตินะคะ และติดตามกันดูว่าครั้งหน้า WCI จะไปเที่ยวที่ไหนกันสำหรับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai.